รถเก๋งไฮบริดเข้ามาใหม่ค่ะคุณพี่ขาคันนี้เพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะคุณพี่ เป็น Toyota Altis 1.8 Hybrid ค่ะคุณพี่ปี 2020 เลขไมล์แค่ 88,000 เท่านั้นนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงกางเต็นท์จะพาไปดูเลย สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ หนูมีรถเก๋งไฮบริดมานำเสนอคุณพี่ เพิ่งจะเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ยังไม่ทำการปรับสภาพเลยนะคะคุณพี่คะด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis 1.8 Hybrid ตัวท็อปสุดในรุ่นนี้เลยนะคะ ปี 2020 เลขไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายที่ 599,000 บาทค่ะคุณพี่ค่ะผ่อนเบาๆเดือนละ 11,000 รายได้ 20,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะคันนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ ได้อะไรมาบ้างตรงนี้นะคะ คุณพี่ไฟหน้ากรอบไฟใสๆไฟเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ดีไซน์โคตรสวยเลยค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้มาพร้อมกับกรอบโครเมียมคุณพี่นะ คันนี้นะคะลงในสมุดนะคะเป็นสีเทาดำนะคะคุณพี่ดูดีไซน์สวยมากโลโก้ไฮบริดเดิมแท้นะคะ คุณพี่ขาดูเหลี่ยมสันตรงนี้ค่ะคุณพี่โครเมียมนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะคุณพี่ขา ติดฟิล์มรอบคันคันนี้อยู่ที่ 60%และคุณพี่ดูหนูชอบดีไซน์ล้อแม็กของเขามาก นี่ล้อแม็กลายถี่ๆอย่างนี้เลยค่ะ สี two-tone ค่ะคุณพี่ล้อเดิมตัวน็อตไม่มีรอยขันนะคะ โลโก้ตรงนี้อยู่พร้อมนะ ไม่มีหายไปนะคุณพี่ได้ตัวล้อยางนะคะ เป็น Bridgestone นะยางเป็นปีใหม่อยู่เลยนะคุณพี่คะและซุ้มล้อด้านในคุณพี่พ่นเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยคันนี้สภาพใหม่มากเลยจริงๆค่ะคุณพี่คะและให้ดูค่ะคุณพี่ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว ตรงนี้มี blind spot นะคะ แจ้งเตือนเวลารถคันข้างๆขับเข้ามาคุณพี่เขาจะเตือนที่หูกระจกทั้งสองข้างเลยนะคะคุณพี่ขาและตรงนี้คุณพี่ดูสินี่ฝั่งนี้นะให้เห็นแบบโครงสร้างชัดเจนนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคุณพี่นะเดี๋ยวให้ดูนะ ประตูทางฝั่งนี้ นี่นะเหมือนคุณพี่ได้จะมาชมรถตัวจริงที่เพชรยนต์เลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ คมกริบทุกตัวนะคะไม่มีรอยขันไขหรือขยับใดๆค่ะ จุดแต้ม QC จากโรงงานยังอยู่นะคะ สภาพโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำหรือกลับสีมาแน่นอนคุณพี่ลงในสัญญาซื้อขายนะคะ เราการันตีให้เลยนะคะคุณพี่ถ้าตัวเจอนะหนูคืนเงินให้คุณพี่รับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งนี้ค่ะ ก็ไม่มีรอยไขเหมือนกันคุณพี่เห็นไหมสีเดียวกับตัวรถคุณพี่สภาพใหม่เวอร์นะคะ อ่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปชมนะคะในส่วนของด้านหลังตรงนี้นิดหนึ่งไฟท้ายคุณพี่เป็นแบบ LED เส้นสายสวยงามมากเลยนะคะแล้วตัวนี้เป็นตัวไฟทับทิมนะคะ เวลาแบบรถคันด้านหลังเนี่ยเขาส่องมา มันก็จะซ้อนกลับนะคุณพี่ และพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้ง 2 จุดนะคะฝังลึกไปกับกันชนด้านท้ายสภาพสวยเลยนะคะ และตรงนี้ค่ะคุณพี่หนูเปิดฝาท้ายให้ดู เอาให้เห็นทั้งโครงสร้างเลยนะ ตัวนี้กล้องถอยมีมาให้เดิมๆ และดูตรงนี้นะ นี่อันนี้ดึงเอามาให้ดูเลยนะรอการปรับสภาพอยู่คุณพี่โครงสร้างเดิมตัวซีลทานมะพร้าวคุณพี่เห็นไหมไม่มีการทำสีมาถ้าคันนี้นะมีการชนหนักด้านท้ายคุณพี่เขาจะทำสีแล้วพ่นทับอันนี้ไม่มีการทำสีให้เห็นสายฟงสายไฟอะไรครบถ้วนนะคะโครงสร้างเดิมไม่มีรอยบุบนะคะ ตัวยางอะไหล่คุณพี่ยังไม่เคยแตะพื้นโลกเลยนะคะนี่ยังแบบยางใหม่นะแม่ลงแม่แรงมีพร้อมเลยนะคะคุณพี่คะสวยมากนะแล้วตัวเส้นรางน้ำฝนตรงนี้นะคะทางฝั่งขวามือค่ะคุณพี่ไม่มีรอยทำสีนะจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่เลยค่ะคุณพี่ถ้ามีการพ่นเคลือบทำสีนะเราลูดสีดูนะมันจะสักๆคุณพี่อันนี้เงากริบเลยนะคะฝั่งทางด้านซ้ายก็เหมือนกันคุณพี่ค่ะโครงสร้างเดิมนะคะ นี่ รอยต่อเชื่อมต่อกันนะคะคุณพี่ไม่มีรอยไขค่ะคุณพี่ฝาท้ายเดิมๆนี่ เห็นไหมสภาพยังใหม่แกะให้ดูคุณพี่ตรงนี้นี่ ไม่มีการขันนะคุณพี่สีเดียวนะคะเห็นไหมคะตรงนี้เหมือนกันนะกรอบไฟไม่มีรอยแตก กรอบไฟด้านท้ายนะคะเป็นของไทยโคอิโตะค่ะคุณพี่อันนี้ของเดิมจากศูนย์เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูทางฝั่งทางด้านขวามือกันตรงนี้นะคะ นี่ฝั่งนี้ค่ะคุณพี่ปรึ๊บนี่เข้ามาดูนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตตรงประตูทางนี้นะคุณพี่ชัดเจนค่ะว่าไม่มีรอยไขนะคะสภาพใหม่เลยค่ะคุณพี่คะและดูนี่ตรงด้านข้างค่ะคุณพี่นี่แผงประตูนะดีไซน์มาแบบนูนๆนี้เป็นแบบบุนุ่มนะเวลาเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยถ้ากระแทกนะคะจะไม่เจ็บเลยค่ะพี่และภายในปี 2020 โอ้โหเบาะโคตรใหม่และได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะพี่โหเบาะแบบใหม่มากด้านหลังเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะคะพร้อมกับมีตัวแอร์ด้านหลังมาให้หลังคารอยอักขระเลขยันการเจิมไม่มีเลยนะพี่คุ้มค่ามากๆเลยนะและตรงนี้ นี่เป็น smart keyless นะพี่เห็นขีดๆตรงเนี้ยปลดล็อกล็อกรถได้จากตรงนี้เห็นไหมคะกุญแจอย่างนี้ ทำให้ดู เห็นว่าเนี่ยให้ดูเหลี่ยมสันตัวน็อตทางด้านนี้นิดนึงค่ะคุณพี่ค่ะฝั่งคนขับนะคะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนไม่มีรอยไขนะคะจุดแต้ม QC จากโรงงานยังอยู่ค่ะคุณพี่นี่โครงสร้างเดิมนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนัง bucket seat เบาะปรับพับไฟฟ้าทางด้านคนขับค่ะคุณพี่ค่ะ คู่หน้าเลยนะอ่ะโอเคและอันนี้นะคะตามสภาพรถเพิ่งเข้าเรายังไม่ทำการปรับสภาพให้นะคะถ้าเป็นรถปีใหม่อันนี้มันเป็นหนังแท้ของเขาเนี่ยแหละแต่เราเอาไปทำให้นะรอการปรับสภาพเดี๋ยวหนูจะทำให้ใหม่กริปเลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวให้ดูเลขใหม่ลองสตาร์ทเครื่องนิดหนึ่ง นี่สตาร์ทแล้วนะ นี่สตาร์ทนะ เครื่องเงียบมากตกใจนึกว่ารถแบตหมดไม่ใช่นะคะเพราะเขาเป็นไฮบริดค่ะพี่เสียงเครื่องเขาจะเงียบมากนะคะคุ้มค่ามากนะคะใช้ได้ทั้ง2ระบบได้ทั้งน้ำมันได้ทั้งไฟฟ้าและคุณพี่ดูตรงนี้นี่ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์คุณพี่ค่ะไมล์ 80,000 ไมล์จริงๆ 80,000 นะคะโอ้ยคุ้มอ่ะ พวงมาลัยของเขาได้เป็น multifunction นะ ตัวนี้นะ ของเราจะมีกล่องเรดาร์ด้านหน้านะคะ แจ้งเตือนช่วยเบรกรถคันข้างหน้าด้วย แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะคะ มี cruise control ให้นะ โหมดสั่งเครื่องเสียงนี่ที่จอมัลติมีเดีย ได้เป็นแบบจอ touch screen แบบนี้มี navigator บอกภาษาไทยให้ด้วย โห ออปชั่นจะเต็มมากนะคะ รับ FM AM Bluetooth แอปต่างๆ ได้ Apple Android CarPlay ได้หมดเลยนะคะ และได้เป็น Air Auto โอ้โห แอร์ฉ่ำๆเลยคุณพี่ค่ะ แอร์เย็นมากนะคะ ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบถุงคุณพี่ขับได้ 2 โหมดนะคะ ไฟฟ้าโหมด น้ำมันก็ได้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้ คอนโซลตรงกลางดีไซน์สปอร์ตคุณพี่ สีดำๆ เห็นไหมอุ้ยคันนี้สวยเวอร์นะ คันนี้สวยเลยนะ ถือว่าคุ้มค่ามาก พี่ผ่อนเบาๆ พี่ได้รถไฮบริดแล้วอะไฟด้านหน้านี่สามารถปรับได้ถึง หู5ระดับอะพี่คิดดูสิ ไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าปรับได้ถึง 5 ระดับเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้จากตรงนี้มีตัว เปิดปิดไฟแบบออโต้ด้วยโหคุ้มค่ามากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ ว่าจะใหม่กริบเหมือนตัวรถรอบคันไหม ไปดูเลย นี่ค่ะ นี่คือตัวเครื่องยนต์นะคะของ 1.8 Hybrid ค่ะคุณพี่ค่ะ เครื่องเดิมไม่มีการยกหรือเปลี่ยนเครื่องมาสภาพเครื่องเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดก็จะเห็นแบบสภาพคงเดิมแบบนี้นะคะ จุดแต้ม QC จากโรงงานยังอยู่นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องแหละพี่ค่ะ และตัวนี้นะ ระบบ ตัว แบตเตอรี่ของไฮบริดนี้เราเปลี่ยนมาให้แล้วเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะคุณพี่ค่ะและโครงสร้างเดิมนะคะทางด้านซ้ายมือตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขนะคะ คุณพี่ขานี่โครงสร้างเดิมนะคะนี่คานด้านหน้านะคะไม่มีบิดเบี้ยวนะคะตำแหน่งเดิมทุกตัวนะคะกรอบไฟไม่มีรอยแตกค่ะพี่ซีลยางด้านหน้าใช้งานได้ตามปกติจุดตำแหน่งจุดน็อตนะคะนี่อยู่ครบทุกตัวนะนี่เห็นไหมคะฝั่งขวามือก็เหมือนกันนี่แบตเตอรี่นะคุณพี่ถ้าหมดอายุแล้วเปลี่ยนให้นะคะคุณพี่ค่ะบอกเลยขับกันได้ยาวๆเลยคันนี้นะโครงสร้างทางฝากระโปรงด้านหน้าคุณพี่นี่ก็ไม่มีรอยไขเหมือนกันนะคะ คุณพี่คะและสีเดิมไม่มีการทำสีมานะคะคุณพี่นี่ให้ดูตรงนี้ค่ะพี่ซีลยางใช้งานได้ตามปกติจิกให้ดูนะคะ เข้าไปอย่างนี้แล้วก็จะคืนตัว แปลว่าไม่เสื่อมสภาพใบมอกมีอยู่ครบนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีฉีกขาดบิดเบี้ยวเลยคุณพี่สภาพใหม่เลยจริง ๆนะคะคันนี้นะขอย้ำสเปคกันอีกทีค่ะคุณพี่ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.8 Hybrid ปี 2020 เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นนะคะ ราคา 599,000 บาทนะ ผ่อนเดือนละ 11,000 คุณพี่รายได้ 20,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะคุณพี่คะ ถ้าสนใจนะคุณพี่อยากจะมาชมรถคันนี้ตัวจริงรีบเข้ามาเลยค่ะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ อย่าลืมบอกว่ามาดูคลิปกลางเต็นท์นะ เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ เอาให้ครบๆจุกๆเลยนะคะคุณพี่คะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกางเต็นท์นะ เดี๋ยวมีรถเข้าใหม่อะไรสวยๆ จะมาแนะนำให้คุณพี่ได้ดูก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ฝากน้องอัลติสคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพี่ด้วยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย